สวัสดีท่านผู้ชมผมจ่าล้ำลูกชาวนา วันนี้มีสาระดีๆมาฝากท่านผู้ชมอีกแล้วนะครับ ตามไปชมตามไปฟังครับ ที่เห็นอยู่ด้านหน้าของท่านผู้ชมในขณะนี้นะครับ คือ ท่อนไม้ สองท่อนนะครับ ซึ่งเป็น ท่อนไม้ของเจ้าอากาเซียหรือกระถินเทพานะครับ ผมตัดมาสองปีแล้วนะครับ ผมมีกรรมวิธีที่ไม่ให้ปลวกขึ้นนะครับ ตอนแรกเราตัดมานะครับ ตัดมาแล้ว เลาะเปลือกออก นำไปแช่น้ำ สัก สามสี่คืนนะครับท่านผู้ชม เอาขึ้นมา แล้วก็เอามาตากแดดอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาตากแดดในแห้ง รอการใช้งานได้เลยนะครับ อันนี้ผมทำมาสองปีแล้วนะครับ ยังมีมีปลวกมาก่อแก่เลยนะครับไม้อายุประมาณสามปีครับผม